สวัสดีค่ะ Banlektee9 กาแฟสดนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ วันนี้เรามีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูที่อร่อย แล้วก็ คอโกโก้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับเมนู ที่ชื่อว่าโกโก้กล้วยนมสดค่ะ ตัวนี้จะเป็นสูตร ไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยค่ะ เพราะว่าจะให้ความหวานจากกล้วยนะคะ กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้แต่ถ้าเป็นกล้วยหอมมันจะมีกลิ่นที่หอมอร่อยกว่านะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไป กล้วยหอมนี่ถ้าแช่ฟิตก็จะดีมากเลยนะคะ ทำให้แข็ง แล้วก็โกโก้ โกโก้ตามชอบเลยนะคะ ของที่ร้านเราจะเป็นดาร์กโกโก้ มันจะสีเข้มนิดนึงนะคะเนี่ย 2ช้อนพูน นี่ก็เข้มแล้วค่ะ ตามด้วยนมสด นมสด2แก้วเลยนะคะ 3แก้วดีกว่า เดี๋ยวปั่นไม่ไป แล้วก็น้ำแข็งเล็กน้อยเนี่ย ตักน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งแค่นี้พอค่ะ ครึ่งแก้ว ปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โกโก้กล้วยนมสด สูตรเข้มข้นนะคะ หวานนิดเดียวค่ะ เป็นความหวานของกล้วยแท้ๆเลยนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ เข้มข้นมีความมัน มันขมนิดๆนะคะ ถ้าใครชอบลองทำทานดูนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ